คือผมได้ยินมาว่าแบบนี้นะ ซึ่งดูดูสาขา clan ที่หัวหน้า clan ชื่อว่าจอนจะเกิด หรือว่าพี่จอนจะเกิดนั่นเองนะครับ อุ้ยแล้วกดเลยนะ อ่ะแล้วกดเลยนะ อ่ะลั่นเลยอ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โหเมื่อ clan พี่จอนเทอร์โบอีสปอร์ตมาลองเจอสายลีก clan ใหม่สายลีกกงเม่งเคม จะเป็นยังไงเรามารอชมกันนะ โอ้โหเล่นซองนะ มันจะไม่มีการดักเชิงดักเหลี่ยมนะอ่ะเราวิ่งมาปาดขวามาโดนมาก่อน ห้าสิบ ครับ มี damage กันทั้งคู่ครับ และจัดมาครับ และลั่นมาครับ และโอ้โหและโดนมาอีกเจ็ดสิบครับ เหมือนมีอาการนิดหน่อย แล้วนั่งมาและเรียบร้อยครับ win แรก เอส ทู บี จัดให้ครับ คือใครจะไหวกับ เอส ทู บี ผมพูดตรงๆ คือผมไปเห็นหลายๆ clan หลายๆทีมเนี่ย เปิดตัว test เนี่ย คือผมมา พอผมมาเจอ เอส ทู บี เนี่ย คือแต่ละคนที่ผมคิดว่าตึงๆเนี่ย เอส ทู บี แม่งเหนือกว่านั้นน่ะ get ไหม คือผมไปดู stream อื่นแบบ ตัวนี้เล่นโหดว่ะอุ้ยตัวนี้แม่งสิบ win เลยเหรอวะ พอผมมาดู เอส ทู บี ปุ๊บ ผมรู้เลยว่า patch นี้ line-up นี้ รอบนี้ เดือนนี้ ประเทศนี้ ใครจะเกิดเป็นคนต่อไป นั่นก็คือ เอส ทู บี เพราะดูจากสไตล์การเล่นแล้วดูครับ เป็นการวิ่งหลอกกระสุนเห็นไหม แล้วโดนเปิดจุดมาอย่างนี้นะครับ จะเป็นการหาพื้นที่เล่นหรือเปล่า เห็นไหมครับ โอ้โห แต่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับทางด้านโอมี่เทอร์โบเนี่ย คือน้องผมมันตึงก็จริง แต่น้องโอมี่เทอร์โบเนี่ย เป็นตัว test สาขาพี่จอนอีสปอร์ตได้ยินมาจากไอโตนะ ได้ยินมาจากไอโตนะ ว่ามาเล่นสาขาเทอร์โบอีสปอร์ตนะครับ อ่า อ่ะอ่ะพี่จอนบอกมาว่า ไม่ใช่พี่จอนเด็กพี่โตบอกมาว่าโอมี่เนี่ย เป็นตัว test สาขาเทอร์โบอีสปอร์ตนะ ถือว่า step การเล่นเนี่ย ถือว่าคมในระดับหนึ่งเลยนะ อ่ะเรามาดูการเล่นกันบ้างนะครับ เปิดจุดมาแล้วมันจะดันไวเลยนะครับ และเข้าวงมานะครับ และปาดหลังมาอย่างนี้นะครับ เป็นการดักเดี่ยมและหันกลับหลังมา แล้ววัดกันมาครับ โอ้โห และโดนมาครับ ต่างคนต่างไม่โดนและเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ ได้เอาเอา buff มาด้วยนะครับ แล้ววัดกันไปครับ ถอยมาก่อนนะครับ ตอนนี้โอมี่ โอมี่หาพื้นที่เล่นใหม่นะครับ และ เอส บี ดันมาดุมากครับ และเสีย ice wall ไปหนึ่งเม็ดแล้ววัดกันครับ สวนกันและโดนมาอีกร้อยหนึ่งครับแลกกันครับและเรียบร้อยครับ โอ้โห โอมี่จัดให้นะครับ โอ้ ผมไม่ใช่ตัว test หลัก อ๋อ โอเค โอเคน้อง คือ คือ คือนำมาแล้วสองหนึ่งเฮ้ย คือผมบอกแล้ว คือสาขา คือน้องใหม่อย่างพวกผมเนี่ย อะ น้องใหม่อย่างพวกผมเนี่ย ก็โดนต้อนรับจากรุ่นใหญ่ คือโดนรุ่นใหญ่ต้อนรับเข้าวงการอ่ะเพื่อนๆอ่ะรุ่นใหญ่ต้อนรับเข้าวงการอ่ะถ้าเองชนะรุ่นนี้ได้คือเองเหมือนเองเข้าสู่วงการเด็กเต็มตัวแล้วน้อง เอช บี เพราะว่าผมเห็น clan นี้เนี่ยเป็นการ test มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะแล้วผมดูการ test จริงจังกันมากนะผลักกันแพ้ผลักกันชนะนะเอาอะไรวัดกันมาแล้วนะครับปาดหัวกันมายังไม่มีใครโดนใครนะครับแล้วมุมการเล่นเนี่ยเหมือนว่าโอมี่จะได้กว่านะและมีการเซตระเบิดก่อนหรือเปล่าอุและต่างคนต่างโดนครับและยังไงครับและดันมาครับยังไม่เจอยังไม่มีใครเจอใครนะเอาแล้วนะครับเอาแล้วครับโอมี่ยังไงครับโอมี่วัดมาครับโอมี่ได้ damage ก่อนครับแต่ไม่มีสกิดเลยครับเอาครับพันกรอบมาก่อนครับโอมี่ว่ายังไงโอมี่เซตระเบิดไปอีกเม็ดนึงนะครับระเบิดแฟลชนะแต่ เอช บี เหมือนจะโดนแล้วโอมี่ลงมาเล่นเลยครับ เอช บี จะรู้หรือเปล่ายังไม่ลงมานะ เอช บี ว่ายังไงครับ เอช บี มีการเซตระเบิดกันแล้วโอมี่ลงมาอย่างนี้ครับ เอช บี โดนก่อนให้แล้วครับเอาละครับโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้เหมือนว่าจะมีการจะมีโอ้โหสามหนึ่งครับแชทครับโอ้โหสามหนึ่งไว้ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยโอ้โหคุณ เอช ทู บี ครับคุณต้องเอาหน่อยนะครับนิ่มครับโอ้โหคือคุณ เอช ทู บี คุณต้องมีเกมแก้หรือเปล่าเนี่ยคือสงสัยต้องมีเกมแก้นะเพราะว่ามันเพิ่งเป็นเกมแรกของน้องผมด้วยนะ เอช ทู บี อยู่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอมี่อยู่ระดับร้อยเอาจริงเหรอครับโอ้โหอ่ะเอาอย่างนี้นะ เอช ทู บี อ่อนให้ก่อนสามวิมหรือเปล่าอันรอบนี้เดี๋ยวผมขอจับ เอช ทู บี กันบ้างคือผมจับใครใครก็นำอ่ะงั้นผมขอจับ เอช ทู บี บ้างแล้วกันเผื่อ เอช ทู บี จะนำนะเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยถ้า เอช ทู บี พลาดอีกทีเดียวเนี่ยคือเกมจบเลยนะครับก็คือ story ที่ยังไม่แพ้ใครเนี่ยจะแพ้กับโอมี่นะอู้เรียบร้อยหนึ่งมาครับแล้วยังไงครับแล้วสวนกันมาโอ้โหเรียบร้อยครับ สี่หนึ่ง ครับเดี๋ยวขอขอสามพลาด เอช ทู บี ก่อนอ่าเดี๋ยวผมขอสามพลาด เอช ทู บี ก่อนโอ้โหโอ้ยอ่าเดี๋ยวผมขอสามภาพ เอช ทู บี นิ่มครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งออกกันนะอย่าเพิ่งออกกันนะอ่ะคุณ เอช ทู บี คุณอยากแก้ไหมคุณอยากแก้ไหม
หมดอะ แก้ได้นะตัวเนี้ย
ได้ครับแล้วเกมสองมันจะมีการเริ่มขึ้นแล้วนะเกมแรกนะ เค เอ็ม แพ้ไปนะเรามาดูว่าเกมสองจะมีแรงจูงใจในการเล่นในการฮึกเหิมหรือเปล่าหรือว่าโอมี่จะเก็บ สองศูนย์ ใส่ เอช ทู บี เลยเรามารอชมกันนะเรามารอชมกันนะอุ้ยจะเป็นยังไงเรามารอชมกันอ่ะและเริ่มจาก เอช ทู บี เหมือนรอบนี้มันจะเป็น skill แล้วนะครับรอบที่แล้วเหมือนจะใช้ skill ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่รอบนี้เปลี่ยนเป็น skill เปิดจุดเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่เหมือนว่าจะมีการเห็นกันทั้งคู่เกิดขึ้นแล้วนะและเซตระเบิดมาก่อนครับและเซตระเบิดมาก่อนแล้วยังไงครับและโดนไหมครับยังไม่โดนแล้วออกขวามาครับวัดกันมาโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อาการไหนเนี่ยทำไมมันโหดแต่ ทำไมมันโหดขนาดนี้ครับ มันสิตึงเกินไปแล้ว คือคุณดูว่ายังไง คุณดูว่ายังไงอ่ะ อ่ะคุณดูว่ายังไงอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะคุณดูว่ายังไงอ่ะมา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  คุณดูเจ็ดคนว่ายังไงอ่ะ มา ไม่คือถ้าเองมาเล่นน่ะก็คือเป็นส่วนคือแบบเองก็เหมือนว่าเองมาช่วยพี่แล้วน้องคือเดี๋ยวพี่เอาไปทำคลิป มาเองต้องชนะด้วยเองถึงจะโหดไงเนาะและเป็นยังไงครับและ เค เอ็ม ว่ายังไง เค เอ็ม warp มาแล้ว เค เอ็ม เทอร์โบโดนวัดก่อนหนึ่งแรกและ เค เอ็ม สวนอีกทีและ เค เอ็ม สวนมาแล้วครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับคนดูน้อยจังพี่พี่เพิ่งเริ่มทำ สายลีกไงน้อง แต่แบบถ้าเองมาเล่นกับพี่อ่ะก็เหมือนเป็นการช่วยพี่แล้วเพราะเองแบบ เทอร์โบอีสปอร์ตนะเว้ยอ่ะมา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  เอช บี ดันมาแล้วนะครับเหมือนว่าจะตีเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วนะ เหมือนว่าจะตีมาหนึ่งหนึ่งแล้วนะอ่ะ อ่ะเด็กๆว่ายังไงใคร ใครว่า เอช บี จะทอนมาได้เรามารอชมกันนะเรามาดูกันว่า เอช บี จะทอนได้หรือไม่นะครับเอาละ เอช บี ดันมาครับเหมือนจะเจอไม่เจอครับเหมือนจะเจอแล้วนะครับเหมือนจะเจอแล้วนะมีการวิ่งมาครับต่างคนต่างเจอหรือเปล่าครับแล้วเซตมาครับหนึ่งทีครับยังไม่มีใครโดนใครครับตั้งไอวอลกันกันทั้งคู่และมีการจ่อไอวอลกันทั้งคู่ครับและยังไงครับและโดนไปก่อนครับและโดนคืนมาครับและออกซ้ายมาเหมือนจะเจอหรือเปล่ายังครับและพันยากระโดดยัดมาครับ อุ้ยและวัดกันมาครับและเรียบร้อยครับโอ้โหโอมี่จัดให้ครับ โอมี่นำมาก่อนที่สองหนึ่งนะ โอมี่นะ โฮ้ย มันเป็นยังไงครับเนี่ย เกมฟรีเหรอครับใช่ครับใช่ครับน้องชายใช่ครับ เอาแล้วยังไงครับเอาแล้วยังไงครับเพื่อนๆว่ายังไงเพื่อนๆว่ายังไง ผมดูแล้วนะครับ เอช บี จะแก้ได้หรือเปล่าถ้า เอช บี แก้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวขอส่งอีกตัวหนึ่งมาได้ไหม คือคือแคนผมยังมีอีกตัวหนึ่งคือถ้า เอช บี ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมขอส่งอีกตัวหนึ่งมาได้ไหม อ่ะคือน้องโอมี่ว่ายังไง แล้วปาดมาครับ เอช บี ปาดมาครับ เอช บี ลากหัวอยู่ครับแต่ยังไม่มีใครโดนใครและออกขวามาอย่างนี้ เอช บี ประมาทไปนิดหน่อยหรือเปล่าและโดนไปก่อนนะจะมีใครพลาดหรือเปล่าครับและมันจะมีการเซตระเบิดเกิดขึ้นนะครับ เอช บี ปาดซ้ายมาครับ เอช บี เจอไม่เจอครับ ยังไม่มีใครโดนใครและปาดซ้ายมาโดนไปก่อนครับ เอช บี สวนได้หรือเปล่าแล้ว เอช บี ให้หัวไปครับ สอง สองโอ้โห ผมก็มีอีกตัวนะได้น้องเอามาดิโอ้ย เอามาเลยน้องชายเป็นเพื่อนเองหรือว่าเป็นใครเอามาได้เลยครับเอามาได้เลยครับน้องชายพี่ คือพี่อยากดวลต้อนรับเหมือนกันไงประเด็นน่ะ ก้งเม่งลงเลยครับก้งเม่งลงจะโดนสี่ศูนย์ในดีน้องก้งเม่งลงจะโดนสี่ศูนย์เอาไปดีน้อง แล้วยังไงครับสกอร์อยู่ที่สองต่อสองนะเพื่อนๆว่าใครจะชนะใครจะแพ้เราต้องมารอชมกันนะแล้วโอมี่ให้ก่อนเลยครับโอมี่เปิดมาก่อนเลยครับโอมี่ว่ายังไงครับโอมี่ครับโอมี่วัดกันมาแต่โอมี่เหมือนจะโดนไปก่อนนะแล้วโอมี่สวนมาเรียบร้อยครับสองต่อสามครับ เอช ทู บี trade คืนมาครับ เอช ทู บี ยัดให้ครับ เอช ทู บี วัดให้ครับ trade คืนมา คือ win ที่แล้วเนี่ย skill เนี่ยเหมือนว่า เอช ทู บี จะเล่นไม่ค่อยเป็นนะสำหรับ skill win ที่แล้วนะแต่ win นี้เนี่ยคือ skill เหมือนเดิมแล้วไง อ่าอุ้ย เอาแล้วยังไงครับจะมีการจบเกิดขึ้นเลยไหม ถ้ามีการจบเกิดขึ้นจะมีเกมที่สามนะเอ้าเพื่อนๆว่ายังไง เอาแล้วนะครับตอนนี้นะมาดูกันว่าจะมีการจบหรือว่า ทางด้าน โอมี่จะตีขึ้นมาอยู่ที่ สามสาม นะครับ เอาแล้วเปิดจุดกันมาทั้งคู่แล้วนะครับเกมนี้นะครับ เอช ทู บี เห็นแล้วนะครับ เอช ทู บี วัดไปก่อนเลยครับและ เอช ทู บี เหมือนจะโดนระเบิดนะอู้และตอนมาอย่างเจ็บนะครับและมีการถอยและเซตระเบิดกันเกิดมาครับและ เอช ทู บี เหมือนจะได้ยินหรือเปล่าครับเหมือน เอช ทู บี จะได้ยินนะ เอช ทู บี ดันขวามาแล้วครับต่างคนต่างได้ยินหรือเปล่าแล้วยังไงครับกระโดดยัดมาอย่างนี้ครับโดนไปแล้วครับหนึ่งร้อยครับและ เอช ทู บี จะจบเลยหรือไม่ครับ เอช ทู บี จะจบเลยหรือไม่และโดนไปหนึ่งร้อยแล้วโอมี่จะ trade ขึ้นโอมี่ถอยมาตั้งหลักกันก่อนแล้ว เอช ทู บี เหมือนจะได้ยินนะครับเหมือนจะรู้แล้วนะและโดนสวนมาเหมือนจะมีอาการนิดนึงนะครับโอมี่จะ trade ขึ้นมาหรือเปล่าโอมี่ว่ายังไงโอมี่จะ trade ขึ้นมาได้หรือไม่เราต้องมารอชมกันครับและโอมี่ยังไงครับและเรียบร้อยครับ เอช ทู บี จัดให้ครับ เอช ทู บี จัดให้ครับ เองชอบพี่จริงๆ เองติดตามพี่จริงๆเองอย่าไปสร้างความทะเลาะเองอย่าไปแบบ อะไรวะเองอย่าไปเป็นตัวกลางที่ทำให้พี่กับไอพีทเนี่ยด่ากันเองแค่ support พี่พอ โอเคป่ะถ้าเองชอบพี่เองอย่า